ครับสวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเชียงมั่นครับ วัดเชียงมั่นนี่ก็เป็นวัดที่วัดต้องบอกเป็นวัดแรกของเชียงใหม่เลยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่มากๆครับ แล้วก็ คนเข้ามาช่วงสงกรานต์นะครับ ของวัดเชียงมั่นครับ ก็จะมีประเพณีขนทรายเข้าวัดนะครับผมของชาว ล้านนาครับ จังหวัดทางเหนือครับ ก็จะมีแบบนี้ครับ
หายากเลยมีน้อยน้อยมากๆแล้วเป็นเป็นบล็อกแรกด้วยส่วนมากก็จะเป็นรองพิมพ์บ้างบล็อกสองบ้าง
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ วัดเชียงมั่นนะครับ วัดแรกของเชียงใหม่ครับ สวยงามทีเดียวครับ ไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ภายในวิหารนะครับ ของวัดเชียงมั่นครับ วัดแห่งแรกของเมืองเชียงใหม่ครับ วัดเก่าแก่ครับ นี่ครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระประธานนะครับ ที่วัดเชียงมั่นนี่ก็เป็น วัดภายใน วิหารนะครับ ของวัดเชียงมั่น สงบร่มเย็นทีเดียวครับ